ค่ะกรองน้ำมันเครื่องนะคะกรองน้ำมันเครื่อง Isuzu TX 70 นะคะ 72 ถึง 76 นะคะ ก็เป็นกรองกระดาษค่ะ Number นะคะ อันนี้เป็น Number ที่ข้างกล่องเนาะแต่ว่าถ้าเป็นที่ตัวเขาจะไม่มี Number นะคะเดี๋ยวเราดูลักษณะรูปทรงแล้วก็หน้าตา เดี๋ยววัดความกว้างความยาวต่างๆก่อนนะคะ จะได้ชัวร์เนาะ วัดรูในตรงนี้ก่อนนะคะจะมี2ชั้นนะคะด้านใน มองเห็นชัดเนาะโอเค รูนี้นะ49 มิลค่ะ49 มิลนะคะรูในแล้วก็ตรงนี้เนาะ93.5 มิลค่ะ 93.5 มิลแล้วก็105 มิล นะคะ105 มิล ส่วน ความหนานะคะ รวมยางด้วยนะ ไม่รวมยางก็ได้ค่ะเอาจากจุดนี้กับจุดนี้เนาะ18 มิลค่ะ ตรงนี้รูในอยู่ที่14 มิล หน้ากว้างก็น่าจะเท่ากันนะ104 มิล ความยาวนะคะ ความยาวทั้งหมดถึงจุดนี้เลยนะคะ จุดนี้ถึงนี่เลยนะ เอาตรงเหล็กนี้ละค่ะ17 เซนพอดีเลยนะคะ